ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
อ่าขอบคุณนะคะ
วันนี้มากันสี่คน สามคนค่ะ สามสาวค่ะ
<laughs> มุกมุกมุก
นี่แหละมันจะเข้ากล้องค่อยเสียงหัวเราะเยอะแยะเลยค่ะ
มันมุกมันมุกค่ะ
อืม
สี่คนสี่คน
อายมาสี่คน
นั่งตรงไหนเลยยายอีกคน
คนอายมาสี่คน เป็นยังไงคะวันนี้คุณยายแต่งตัวสวยไหมคะ
จะบอกว่านั่งกับพี่นะสี่คน
ถ้าถ้าแต่งตัวสวยก็
พี่จิ๋วเสียว ไม่มีใครมาหรอกนะคะเนาะ
เอ่อ กดหนึ่งมาเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบยายก็จะไปปลดออกค่ะ ยายก็จะไปแก้ออกค่ะ
กดหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าไม่ชอบ
ช่องจันหอม Channel ก็กดหนึ่งมาให้เพื่อนเออคนสวยหน่อยนะคะเนาะค่ะนางเอกนะคะค่ะงานนี้ค่ะ
ค่ะ นะคะ
ก็จะสวยทุกวันเมื่อวานก็สวยมากนะคะเนาะค่ะ
เอาไปแคปหน้าจอเลย โอ
อืม้
สีม่วงค่อยมักชอบมากเลย
นี่แคปแคป
อุ้ยมีความสุขมากเลยวันนี้ยิ่งกว่าไปวัดทุกวัดค่ะ
นี่ค่ะ
วัดนี้โคตรมีความสุขเลยค่ะยายชอบมากเลยสีม่วงค่ะ
วันนี้ต้องมีการเต้นแน่ๆเด้อจ้ะ
โอ้ โต อ่าสวัสดีค่ะเจ้าป้าป้าจำลองวันนี้สวยมากกดหนึ่งค่ะ
เลิศนะคะ
ถ้าบอกว่าสวยกดหนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังแห่ระบอก
อืม
ว่านะจะแห่อย่างโวยใช่ว่า
อือหือ
ตั้งโมงเดียวเอง
จริงเหรอนะมาแล้วหนึ่งแล้วตัวเอง
อืม
หนึ่งหลายตัวเลยนะคะ
แต่งแบบนี้สวยแล้วค่ะ คุณยายกดหนึ่ง
อ่านะคะเนาะ อ่า
เอา เอฟ ซี ของคุณยายกดหนึ่งนะคะ
อ่า ใครเข้ามาช่องจันหอมชาแนลยังไม่กดติดตามกดด้วยค่ะกดด้วยค่ะกดหนึ่งให้คนสวยมาดามนะคะนางเอกซีเดอะซีรีส์กกอกด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวน้องแมง
คือเงียบหายไปเลยว่ะ เดอะซีรีส์อันนี้มันไม่ใช่ละครนะของจริงนะอ่า
อ่า ของจริงนั่นแหละแต่ก็
ของจริงเล่นจริงคนจริงค่ะ
อ่า
ไม่ใช่หนังยางสติกค่ะ
อ่า จูบก็จูบจริงนะคะ
จูบก็จูบจริงค่ะ โอ้ย
น้องแมงกะบี้น้องบอยนะคะเนาะนักสร้างหนังสั้นนะคะต้องรีบเด้อนะคะเนาะชุดนี้เลิศนะคะเนาะ
โอ้ พูดหนึ่งคุณสำราญพงษ์
ค่ะเข้ามากดไลค์กดติดตามด้วยค่ะเนาะให้จันหอม Channel ด้วยนะใครยังไม่มามาเด้อมาเด้อคนไหนกดขอให้ร่ำให้รวยนะคะเนาะ ขอให้ ร่ำให้รวยความสุขในทุกๆวันเด้อจ้า
พี่จิ๋วคือเงียบอ่ะ นี่แหละ พี่ติ๋วก็ต้องใส่ดอกไม้สีม่วงม่วง
ใส่แล้วนะคะเนาะ
เมื่อเช้านี้เพื่อนจะเอาออกค่อยบอกให้ออกถูกต้องแล้วพี่
เออนั่นนะใครก็ว่างามนะคะเนาะ
เอองาม
อืมนั่นนะพี่ติ๋วไม่มั่นใจตัวเองด้วยค่ะ
มั่นใจค่อยนี่ค่อยแต่งอะไรค่อยมั่นใจเพราะค่อย
อืม ใช่ใช่
ยายนี่นะ ถ้ายายแต่งตัวแล้วนะ เอฟ ซี no สน no care เลย
ใช่นะคะเนาะ
เพราะยายชอบแต่งตัวเอ่อฟ้าชีค่อยพูดค่อยก็บอกหุบปากเงียบเลย ห้ามพูด เพราะค่อยจะแต่ง
ปากด้วยค่ะ
แต่งตัวสวยค่ะวันนี้อ้าวสวยสิคะ เพราะเราอยากสวยค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะนะ อ่าสวัสดีค่ะยายวันนี้
ดูเพื่อนจะรอนะคะ
คุณอิสระอารมณ์ศิลป์สวัสดีว่ามาตอนไหนวะจากหัวล้านเหรอวะ
อารมณ์ไหนคะคุณอิส
อ่าเอออารมณ์ไหนวะอยู่ตรงไหนวะของประเทศไทยวะ
ไม่มาทักพี่สาวเลยนะคะเนาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นช่องใหญ่แล้วเขาลืมพี่สาวเลยด้วยจ้ะ
เออครูไม่ได้เห็นหัวมาก่อนค่ะ ไหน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 ไม่เห็นมีเลย
อิสระนะคะเนาะ
เออสีม่วงวันนี้สวยค่ะป้าไหนไม่เห็นมีอิสระ
ดีใจกับน้องชายด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวมาฉลองหมื่นพี่สาวจะรำช่วยเด้อ ถ้ายังอยู่
ชอบยายแข็งแรงดูสดใส
ถามเขาก่อนว่าเขาจะให้เราทำหรือเปล่ายายไม่ต้อง
โอ้
อิสระอารมณ์ไหนคะ
อะไรสวยยาย <laughs> นี่เนี่ย
มาแล้วใช่ไหม
โกกอกเอาก็สวยสิคะ คุณอิสระมาเห็นยายตัวจริงแล้วสวยไหมหรือว่าขี้เหร่บอกมาเลย
อืม
ค่อยจะได้เลิกคบกับเจ้า
<laughs>
ค่ะค่ะ
ยายไม่ชัดนั่น ว่าแล้ว
ยายก็ตั้งช่องใหม่เลยค่อยเลิกคบเจ้า
เออใช่เอาคอนเทนต์นี่แหละ วันนี้นะเสร็จแน่คุณอิสระพูดดีเด้อ
ค่อยเลิกคบเจ้า
<coughs> วัดป่าหนองแค่ค่ะยาย สวยมากค่ะเราเข้าไปบ้านเจนุชก่อนไหมเอาเชือกไปให้มันแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปบ้านเลยเหรอเราค่อยมาแวะให้เขาตอนขากลับก็ได้ลูก
เดี๋ยวกลับก็ได้เออ
อะไรค่อยไปทางอื่น
เพื่อนเออ เหรอ
อืม
ไปไว้ที่ร้านเลยดีไหมเนาะไปที่ตัวบอกนี่คือเข้าร้านใช่ไหม
ค่อยไม่มา เอาไปห้อยไว้หั่นแหละแล้วเขา
โอเคถ้าเข้าร้านนี่ใกล้บ้านใกล้ทางเออ
เขาอยู่อยู่
ได้ไม่มีปัญหา
เพราะว่าเราก็ไปทางนั้นอยู่
อ๋อเขานอนนั่นเออเออเขานอนนั่นเราลืมไป
บ้านที่เรากินเมื่อคืนนี่แหละ
อ่าอ่าร้านนะตรงร้าน
วัดป่าหนองแค่
ถ้าที่ร้านโอเค
ห้านาทีโอเคจบเกมค่ะ ขอขอบคุณและขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดเบิ่งค่ะ
ค่ะอะไรนะมาแล้วมาแล้วอืมนะคะเนาะค่ะ
ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ค่ะ น้องชายมาแล้วนะคะเนาะ